ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ร้านขายอะไหล่นะครับผมอยู่ร้านขายอะไหล่อยู่ เส้นบางแคนะครับถนนบางแคนะครับผมเลยแยกกัลปพฤกษ์มาหน่อยเดียวนะครับผม คือเป็นร้านอะไหล่ที่ผมซื้ออยู่ประจำนะครับก็จะเป็นร้านนี้นะครับร้านสมบัตินะครับผมเห็นไหม ก็จะมาซื้ออะไหล่อยู่ที่นี่นะครับก็จะมีของแท้ของเทียมมีหมดนะ แต่ว่าผมมาซื้อเนี่ยผมเลือกแต่เป็นของแท้นะครับของเทียมผมไม่ได้ใช้นะนะครับผม เนี่ยมันจะอยู่ ถนนบางบางแคนะครับอยู่ถนนบางแค บางแคน่าจะ อ่าอยู่ใกล้ๆกับธนาคารกสิกรนะครับผม ใกล้ๆกับธนาคารกสิกรอยู่ถนนบางแคนะครับ ผมพาดู ถนนนะนะครับ มองไปเห็นจะเห็นสะพานก็จะเป็นถนน กัลปพฤกษ์นะครับ นะแล้วก็ถ้าเราหันมาด้านนี้เราก็จะไป โน่น บางแคนะครับตรงไปก็จะเป็นตลาดบางแคนะ นะครับ ผมก็จะมาซื้ออยู่แถวนี้แหละนะครับผมเลยแยกกัลปพฤกษ์มานะครับมันก็จะอยู่ตรงด้านนี้นะ สมบัติอะไรนะครับ ร้านนี้นะ มันก็จะมีอะไรทุกยี่ห้อนะครับทุกยี่ห้อจะมีอะไรอยู่ที่นี่หมดนะครับ นะ ก็จะพามาดู ร้านขายอะไหล่ที่ผมซื้ออยู่ประจำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเป็นตึกล็อกเดียวตึกล็อกเดียวนะแบบนี้นะ มีทุกอย่างนะครับมาถามปุ๊บมีแน่นอนนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่สูงมากนะครับราคาก็กลางๆนะครับ อยู่ถนนบางแคนะครับถนนบางแคใกล้ๆธนาคารกสิกรนะครับ อยู่ใกล้ๆกับอ่าบางแคซอยเก้านะ เข้ามาดูนะถ้าหากใครอยากได้ไอ อะไรของรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับมาซื้อที่นี่ได้นะครับมีแน่นอนนะครับผม มีทุกรุ่น ยางก็มีนะ